ธรรม มีองค์ประกอบ อยู่สองอย่าง คือ มี ความเป็น คือเป็นเครื่องจักร และเป็นพลังงาน จึงสามารถ ทำงานได้ เครื่องจักร คือสิ่งที่ เอาไว้ในการทำงานจ้ะ เครื่องจักรจะทำงานได้ต้องมีพลังงาน ทำเป็นเครื่องจักร และเป็นพลังงาน จึงสามารถ ทำงานได้การเป็นเครื่องจักรและพลังงานและสามารถทำงานได้ เราเรียกว่าความมีชีวิต หรือความเป็นยังอยู่ ในนิพพานธรรมบุญ เราคือ พระผู้สร้าง โดยเราสร้างท่อธารบุญขึ้นมา เพื่อให้เราได้ ทำงาน ของการ สร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญหรือ ทำให้ความเป็นยังอยู่ความมีชีวิตของเรา อยู่อย่างมีความสุขความสำเร็จยิ่งขึ้นไป ตลอด ตลอดไปเป็นนิรันดร์ ไม่เสื่อม มีความสุข และมีตัวตน เราเป็นพระผู้สร้างเราจึง ต้องดูแลท่อธารบุญทั้งหมด ให้ทำงาน ให้กับเรา เราดูแล ทุกท่อธารบุญเราก็จะเห็นท่อธารบุญของเรา และทุกท่อธารบุญ ที่กำลังถูก พระผู้สร้าง ฝ่ายที่ไม่ใช่บุญ เข้ามาบังคับ ควบคุมให้ทำงาน ให้กับพระผู้สร้างฝ่ายที่ไม่ใช่บุญ และ เราเอง ก็จะต้องรักษาท่อธารบุญของเราไว้ ในทุกท่อธารบุญ ทางนิพพานทำบุญ เพื่อให้ทำหน้าที่ ให้กับเรา เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญ ดังนั้นเมื่อเรา เห็น สิ่งต่างๆ สภาวะต่างๆ เราก็จะต้องรู้ถึง การทำงาน ของธรรมทั้งหลาย เราดู ท่อธารบุญของเรา เพราะเรากำลังหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับให้มีความสุขความสำเร็จ เราดูแล เราใช้งานท่อธารบุญนี้ เพราะผู้สร้างที่ไม่ใช่บุญ เขาก็จะ เดินทางเข้ามาเพื่อทำลายเรา โดย ส่วนที่เขาจะทำได้เขาก็ บังคับให้ ท่อธารบุญอื่นเข้ามาหาเรา เพื่อให้เรา รับ พระผู้สร้างจากท่อธารบุญที่มาถึงเรา ให้เข้ามาทำลาย ตัวเราจ้ะเพราะตัวเราอยู่ในท่อธารบุญของเรา อยู่เนี้ยตำแหน่งของ เส้นทางสายกลางอะ อยู่ณตำแหน่งของศูนย์กลางของแต่ละท่อธารบุญ เราก็จะเห็นว่า เขากำลัง เดินทางจาก คนนั้นเข้ามาหาเรา เหมือนกับ การที่เรายกตัวอย่างว่า ในร่างกายของเรา พระผู้สร้างก็เปรียบเสมือนเลือด ท่อธารบุญก็คือ เส้นเลือด หรือทางเดินของเลือดนั่นแหละจ้ะ ซึ่งเขาก็เดินทางไปตามเส้นเลือดไปตามเส้นเลือดฝอยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปทำงานสร้างสิ่งต่างๆสร้างเซลล์สร้างอวัยวะ เชื้อ ไวรัสอ่ะ เขาต้องการที่ จะมา ทำลายเลือดจ้ะ ก็คือมา ยึด หรือว่าคำว่ามาทำลายก็คือมา เลือดก็เป็นอาหารของเขาอ่ะเป็นที่อยู่ของเขาเป็นอาหารของเขา เขามาจาก ข้างนอกจ้ะเขาส่งมา แล้วเขาก็บังคับ คนที่หนึ่งได้จ้ะ พอบังคับคนที่หนึ่งได้เขาก็บังคับให้คนที่หนึ่งมาหาเราจ้ะ พอบังคับคนที่หนึ่งมาหาเราถ้าเรา ไปเจอเขาหรือเขามาถึงเราได้เนี่ยไวรัสนั้น เขาก็จะถ่ายเทจากคนที่หนึ่ง มาที่เรา เพื่อจะเข้ามา ในตัวเราอ่ะ เป้าหมายก็คือเขาก็จะเข้ามาที่เลือดนั่นแหละมาทำลาย มากินเลือดอ่ะ เพราะว่าเขาต้องการอาหารจะต้องการที่อยู่ ถ้าเรา ทำลายเขามีไวรัสมาแล้วก็ทำลายเขา ที่เราสร้างภูมิต้านทานได้อะคือทำลายเขาได้ เขาก็ ไม่สามารถที่จะทำลายเลือดเราได้หรือทำลายตัวเราได้จ้ะเพราะตัวเราคือเลือดจ้ะ เพราะเลือดทำให้เรายังมี ความเป็นมนุษย์อยู่ได้เนี่ย ไวรัสเข้ามา แต่เลือดหรือระบบร่างกายสร้างภูมิต้านทาน แล้วก็กำจัดไวรัส แล้วเมื่อเราทำได้เนี่ย เราก็สามารถถ่ายทอด ภูมิต้านทานของเราไปยังคน ที่หนึ่งต่อได้อีกนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้เขาอะ ทำลายไวรัสที่อยู่ในตัวเขาอะซึ่งถูกส่งมาจากข้างนอกอะ มาบังคับคนที่หนึ่งอะ เพราะเขาเป็นสิ่งที่มาจากข้างนอก ร่างกายอะ ก็สร้างคนที่หนึ่งสามารถสร้างภูมิต้านทาน โดยการ ที่เราอะ ถ่ายทอดภูมิต้านทานให้เขาได้จ้ะ ก็จะไปทำลายไวรัสในคนที่หนึ่งอะ เบียดเบียนออกไปอะ คำว่าเบียดเบียนออกไปในความหมายเราไม่ใช่คำว่าเบียดเบียนออกไป แต่เราก็เปลี่ยนไวรัสเพราะไวรัสก็เป็นโปรตีน เปลี่ยนให้เป็นอาหารของเราได้จ้ะให้มาเป็นเลือดให้มาเป็นธาตุอาหารทั้งหลายอะ ส่วน ที่เป็นพิษแล้วก็คัดออกไปอย่างเงี้ย ก็คัด เอามาเป็นเลือด ของเราแล้วสังเกตนั้นคนที่สร้างภูมิต้านทานได้กำจัดไวรัสได้ ระบบเลือดเขาก็จะใหม่พิเศษขึ้นไปอีกจ้ะ เป็นระบบเลือดที่ มีภูมิต้านทานนั่นเองจ้ะ จะไม่เหมือนเดิม เลือดของ เราเมื่อวานกับวันนี้ก็ไม่เหมือนเดิม เป็นเลือดที่มีอานุภาพมากขึ้น ในการ ทำลายไวรัส นี่ฮะเราต้องเห็นอย่างเงี้ยจ้ะ คำว่าเห็นนี่คือ เราเป็นพระผู้สร้างเราก็บังคับให้พระผู้สร้างเนี่ยยึด พื้นที่บังคับทุกท่อธารบุญให้เขามีความสุขความสำเร็จการยึดพื้นที่ก็คือบังคับ ก็คือจะได้มีผลในการบังคับให้เขาสุขสำเร็จนั่นเองจ้ะ แล้วให้เขาเป็นเส้นทางให้กับเรา โดยเราก็ดูที่ท่อธารบุญของเรา แล้วก็ดูทุกท่อธารบุญในนิพพานตามบุญแล้วก็ คุมบุญ BARAMI 30 ทัศไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะทำง่ายๆแค่นี้เองก็นึกเอาเขาคุม BARAMI 30 ทัศก็คือความรักความเมตตาเอื้ออาทรให้ความปลอดภัยให้ สติปัญญาอดทนกตัญญูกตเวทีเคารพ กตัญญูกตเวทีเคารพรักษานิพพานทำบุญสร้างที่สื่อธรรมของบุญอย่างเงี้ยจ้ะ เราก็หล่อเลี้ยงบังคับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เราก็เห็นว่า บาป ก็จะบังคับ ให้คน คนนั้นหรือว่าให้ทอดธารบุญที่ไม่มีวิญญาณธาตุก็ตาม เช่นอากาศร้อนอย่างเงี้ย ฝนตกหนัก น้ำท่วม เศรษฐกิจตกต่ำ อาหาร ปัจจัยสี่ไม่ อุดมสมบูรณ์ขาดแคลน บังคับคนมาสร้างปัญหาให้เราอย่างเงี้ยฮะคือเอาปัญหามาให้เราอะฮะ เราก็รู้ว่าคนที่สร้างปัญหาให้เราหรือเนี่ย คือบาปจ้ะ บาปที่เขา เป็นพระผู้สร้างฝ่ายบาปเอามาจากศูนย์กลางนิพพานของฝ่ายบาปหรือของกิเลสของกัปจกตาธรรมาน เขาก็เข้ามาในคนคนนั้นเลยฮะ โดย ให้คนคนนั้นเนี่ยเขามาเชื่อมท่อธารบุญกับเราซึ่งปกติท่อธารบุญก็เชื่อมกันอยู่แล้ว แต่ที่บอกให้เข้ามาเชื่อมนั้นคือให้จดจ่อถึงกัน หรือว่าให้สัมพันธ์กันมากขึ้นเป็นพิเศษอ่ะ โดยเป้าหมายก็เพื่อจะ ให้ พระผู้สร้างของบาปพระผู้สร้างของบาปก็คือเครื่องจักรคือพลังงานนะ ของกิเลสโลภโกรธหลง หรือปัจจกตาธรรมานะ เดินทางจาก คนคนนั้นเข้ามาหาเราจ้ะ เพราะคนคนนั้นถูกบังคับแล้วอะ ถ้าคนคนนั้น เขา เปลี่ยนบาปให้เป็นบริษัททัศน์ได้เนี่ย เวลาเขาเข้ามาหาเราเนี่ยก็จะได้บริษัททัศน์จากเขามาให้เรานะ ก็คือไม่มีปัญหาให้กับเราเลยจ้ะ นี่ฮะต้องรู้ทันอ่ะคือต้องเห็นไง ทำไมถึงเห็นก็เราเป็นพระผู้สร้างอ่ะเราก็ดู ท่อธารบุญนี้อยู่อ่ะก็บังคับอยู่ คือเราจะเห็นวงจรนี้เลยนะ แต่ที่เขาอยู่กันเนี่ยเขาไม่เห็น เขาก็เห็นว่าไอ้คนนั้นคนนี้ เขาไม่ได้เป็นพระผู้สร้างเขาก็เลยไม่รู้ คำว่าไม่เป็นพระผู้สร้างคือ บาปบังคับเขาแล้วทำให้เขา รับรู้ว่าเขาเป็นตัวเขา ซึ่งรายละเอียดเขาว่าเป็นตัวเขาเนี่ยเมื่อกลางวันเราได้อธิบายแล้วว่าทำไมถึงเป็นอาการอย่างนี้จ้ะ เมื่อตอนเที่ยง มีรายละเอียดเยอะมาก ในการทำงาน ทำไมเขารู้สึกเป็นตัวเขาเพราะยังไงยังไงอย่างเงี้ยฮะ มันก็มาจากตั้งแต่เริ่มการสร้าง คำว่าท่อธารบุญคืออะไรอะไรจ้ะ ถ้าเรารู้อ่ะเราถึงจะบอกได้ว่าทำไมมันเป็นอาการอย่างนี้จ้ะ เราถึงจะรู้อ่ะ แต่บางทีก็ไม่ บางทีก็ไม่รู้ขนาดนี้แต่ว่าก็รู้แต่ การทำงานอย่างเงี้ยก็ยังพอไหวจ้ะ ก็ยังพอไปได้ ถ้าจะให้ดีก็ต้องรู้จริงๆจ้ะรู้ในทุก ขั้นตอนอ่ะต้องอย่าตกหล่นอ่ะแม้แต่นิดเดียวอ่ะ ถ้าตกนิดเดียวนี่คือหลุดอ่ะคำว่าหลุดคือหลุดไม่รู้เรื่องอ่ะ เพราะเรื่องราวนี้เยอะมากอ่ะ สิ่งที่จะต้องรู้ หรือสิ่งที่เขาปิดบังไว้เยอะมาก เราก็ ค้นไปทุกวันทุกวันทุกเวลานี่เลยจ้ะ ก็ต้อง พอเราก็เห็นเนี่ย เห็นว่าบาปอ่ะเขาบังคับคนนี้มาเพื่อตัวบาปเองก็จะมาถึงเราอ่ะล่ะ เพราะเขาก็ทำลายบริษัทของคนนั้นได้แล้วอ่ะ แล้วจากนี้ก็จะมาทำลายเราด้วย ซึ่งเอาจริงแล้วเป้าหมายคือเรานั่นแหละจ้ะ เพราะเราคือหัวหน้าต้นบุญผู้นำเราเป็นพระผู้สร้าง คือเราเป็นพระผู้สร้างที่สมบูรณ์ที่สุด มากกว่าท่อทัน มากกว่าพระผู้สร้างที่เป็นผู้เลี้ยงผู้รักษาท่อธารบุญนั้นๆนะ คือเราเป็นพระผู้สร้างหรือว่าเป็นผู้เลี้ยงผู้รักษาท่อธารบุญเนี้ย ที่เป็นระดับของหัวหน้าต้นบุญผู้นำในงานที่สื่อทางของบุญจ้ะ เราก็คือ ผู้เลี้ยงผู้รักษาแหละจ้ะ เราคือผู้เลี้ยงผู้รักษา ก็พระผู้สร้างไงพระผู้สร้างก็เลี้ยงรักษาอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเป็นเรื่องเดียวกันจ้ะเป็นอันเดียวกัน แล้วแต่ว่าจะพูดยังไง แล้วเราจะบอกว่ายังไงอะไรเงี้ย แล้วแต่เราจะพูดเพื่ออธิบายเรื่องอะไร หรือว่าตอนไหนเขาทำงานยังไง เพื่อให้สรุปไปที่สามารถเปลี่ยนธรรม ทั้งหลายให้มาเป็นธรรมบุญบริษัทท่านให้ได้แค่นั้นเอง ต้องรู้อย่างนี้จ้ะ ท่อธารบุญ ที่เราเป็นผู้เลี้ยงผู้รักษานี้ แล้วก็ท่อธารบุญทุกท่อธารบุญเลยซึ่งเราก็เป็นผู้เลี้ยงผู้รักษาทั้งหมดเช่นเดียวกันทุกท่อธารบุญ ให้ทำงานให้กับเราจ้ะ ให้เป็นเส้นทางให้กับเรา อันนี้พอเราควบคุมดูแลอยู่ก็ปรากฏว่า มีคนอีกคนหรือท่อธารบุญมาหาเรา เราก็รู้แล้วมายังไงเนี่ย การที่รู้เนี่ยบางทีรู้ที่เขามากระทำกับเรา หรือบางทีก็รู้ก่อนด้วยหรือว่ารู้เลยว่ายังไม่ได้แสดงอาการนะก็รู้ละ ถูกบังคับมาละ เพราะว่าโดนเขายึดได้แล้วอะหรือว่าโดนเขาทำลายบริษัททันแล้วอะ ที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นเส้นทางให้บาปนั่นแหละจ้ะ เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อบาปบังคับมาทำลายบริษัทของเรา ส่วนคนนั้นน่ะที่มาถูกทำลายไปแล้ว ถูกทำลายบริษัทไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็ ทำให้บริษัทมากขึ้นมากขึ้นแค่นั้นเอง ก็ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จแหละ ส่วนวิธีการปฏิบัติ กับเขาอ่ะ เราก็บังคับให้ท่อธารบุญของเราเนี่ย อย่าทำบาปอ่ะอย่าให้เป็นบาป การไม่เป็นบาปก็คือปฏิบัติในศีลห้าเป็นเบื้องต้นรักษาธรรมที่เป็นบริษัทวิทัศน์นะฮะ เป็นบาปเช่นเมื่อเขามาก็ด่าเขาเงี้ย การด่านี่มันก็ผิดศีลละ ก็แปลว่าไม่ได้รักษาศีลห้า หรือเกิดอาการโกรธอย่างเงี้ย อาการอยากให้เขาดีเยอะๆให้โลภเยอะๆก็โลภอะล่ะ หรือว่าอยาก ได้ที่ไม่ใช่บริษัทก็คือโลภ มีอาการโกรธหลงผิดอย่างเงี้ย หลงผิดก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้ระบบที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ย ไม่รู้อะไรเป็นไง ไม่รู้ถึงการบังคับระหว่างธรรมทั้งหลายเขามีอาการยังไงบ้างเนี่ย เราก็บังคับให้ท่อธารบุญที่เราเลี้ยงรักษาอยู่เนี่ยอย่า ไปทำงานให้บาป ทั้งละเอียดและหยาบ แล้วเราจะให้คำแนะนำเขาไปด้วยก็ได้ แล้วแต่ว่าอะไรที่จะทำได้หรือจะอยู่เฉยๆนิ่งๆก็ได้จ้ะ หรือเขามาแบบ แบบ อยากจะให้เราด่าเขา พอมาถึงเราก็ไม่ด่าเราก็รู้สึก ดีเหมือนบางพวกเนี่ยมาให้เรารำคาญอย่างเงี้ย พอมาปุ๊บเราทักตอบก่อนเลยอ่ะ จะ ทำให้รำคาญเราทักตอบว่าโอ้โหมาเนี่ย เชิญมาทานอาหารเลยนะเนี่ย เตรียมให้เลยเนี่ย ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวอาหาร ทำไมต้องทำก็จะได้จัดการเคลียร์บาปของเขาซะเลยจ้ะ หรือไอ้ที่เป็นเจ้าหนี้เราไว้ก็จะได้ใช้หนี้กันซะให้จบๆหรือว่า จะได้เอาโอกาสของบาปที่มีอยู่เนี่ยเปลี่ยนให้เป็นบริษัทท่านให้หมดเลย ก็คือเป็นแหล่งของบุญให้เราเลยจ้ะ เป็นวัตถุดิบที่ดีเลย ซึ่งเรารู้แล้วมาเนี่ยมาก่อกวน แล้วก็ ก่อนหน้าเนี่ยเขาก็ทำได้มาเรื่อยๆเลยจ้ะเป็นตัวน่ารำคาญเลย แต่คราวนี้เปลี่ยนใหม่เลย เชิญเลย แต่ก็ไม่ได้ว่าอยากจะให้มานะเพราะเรามีงาน ในการเขียนทำที่ไม่ใช่บุญอยู่เป็นปกติอยู่แล้วอะ แต่คราวนี้มาทั้งที่เราก็กำลังวุ่นวายอยู่กับตัวเรื่องส่วนตัวเราเนี่ยนะ มาเพื่อแบบ มาสร้างปัญหาให้เราหรือว่ามาเพื่อให้เราต้อง ไปดูแลอย่างเงี้ยจ้ะ ซึ่งเราต้องรู้ว่าเป็นโอกาสจ้ะ ที่จะมีบริษัททัศน์เพิ่มขึ้น ส่วนคำอธิบายว่า เกิดเพิ่มขึ้นยังไงหรืออะไร ก็แบบที่เราคุยกันมาเรื่อยๆแหละจ้ะ ซึ่งในแต่ละท่านเนี่ย ก็รู้วิธีการทำงานขึ้นมาเรื่อยๆเลย ในแต่ละเคสแต่ละกรณีแปลว่าอะไร เป็นวิกฤตนี้คือโอกาสนั้นโอกาสของเราแบบนี้ ที่เราต้องทำแบบนี้ก็เช่นเมื่อกี้ที่ทำแบบนี้ก็อ๋ออันนี้เป็น เจ้าหนี้เราเลยนะเนี่ย เป็นพ่อแม่เราด้วยเริ่มดูแลให้ดีเลยจากเดิม เขาปิดบังไม่ให้เกิดความรู้สึกนี้เลยมีแต่เกิดอาการรำคาญเกิดอาการแบบ ชอบมายุ่งตอนกำลังทำงานหรือกำลังที่แบบ ไม่อยากจะต้อนรับใครอ่ะแล้วก็มาอย่างเงี้ย แต่พวกเราไม่ทำงั้นเลย มาเราก็ต้อนรับดีเลย ซึ่งจากเดิมเราก็จะต้องไม่ต้อนรับคราวนี้เราต้องยิ่งต้อนรับเลยอะไรเงี้ยทำให้แบบเปลี่ยนไปเลย ปรากฏว่าพอทำแบบนี้เริ่มไม่มาเลยคราวนี้ เริ่ม เราก็รู้ว่าเดี๋ยวมาเตรียมไว้แล้วกัน ดันไม่มา กลายเป็นงั้นไป เขาก็คงเข็ดอะล่ะ ไอ้เขาอะไม่ใช่คนนั้นหรอก ก็พระผู้สร้างของบาปอะไรจ้ะ ว่าโอ้โหมาไม้นี้หรือว่ามารูปแบบนี้ รู้สึกใช้ไม่ได้เนี่ยรู้สึก เขาเสียบุคลากร เขาเสียเครื่องจักรเสียพลังงานบาปของเขาอะ เขาจะต้องทบทวนใหม่ละ จะต้องสังเกตให้มากขึ้นว่าเราเพลี่ยงพล้ำตอนไหนบ้าง นั่นนะฮะที่บอกว่า มันจะลึกซึ้งเข้าไปอีกเรื่อยๆ จะแยบยลไปเรื่อยๆเลย จะละเอียดมากขึ้นมากขึ้น เราก็ต้องประชุมกันนี่แหละจ้ะ แล้วก็ค้น ลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยไปเรื่อย หรือบางทีเราก็สร้างงานของเราขึ้นมาเลย ซึ่งไอ้งานที่เกิดขึ้นนะมันก็คืองานที่เขามาแล้วจ้ะ เราก็แก้งานที่เขามาด้วยแล้วก็สร้างงานของเราด้วย งานของการเป็นที่พึ่งธรรมของบุญอ่ะ ต้องให้ทันอย่างเงี้ยจ้ะ ต้องให้รู้ อย่างนี้นะจ๊ะ ไม่ได้หมายถึงว่า เราเป็นพระผู้สร้างด้วยเราเป็นพ่อทานบุญด้วย ไม่ใช่แปลไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น เราไม่ได้เป็นท่อธารบุญจ้ะแต่เราสร้างท่อธารบุญ ต้องสังเกตความหมายแล้วก็คำดีๆจ้ะ มันไม่ใช่อ่ะ เราเป็นพระผู้สร้างเราสร้างท่อธารบุญ แล้วพระผู้สร้างก็มีหน้าที่ บังคับให้ท่อธารบุญนั้น ท่อธารบุญทั้งหมดทำงานให้เราแค่นั้นเอง ส่วนเขาจะทำงานให้เราต้องทำไง ก็ต้องดูแลเขาให้ดีจ้ะหล่อเลี้ยงรักษา แล้วปรากฏว่าท่อธารบุญทั้งหลาย มีประวัติมาเรื่อยๆว่าเป็น ผู้ที่เกิดจากแหล่งเดียวกันเป็นพี่น้องกันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรเงี้ย เห็นไหมมันมี รายละเอียดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจ้ะ อย่างเงี้ยเลยจ้ะเราเป็นพ่อแม่เนี่ย แล้วเราก็สร้างลูกขึ้นมาเนี่ย ไอ้ลูกที่เราสร้างขึ้นมานี่จริงๆแล้วเราเอาไว้ดูแลตัวเราเองจ้ะ เราดูแลตัวเองทำไมถึงว่างั้น
ค่ะ
คือถ้าเราสร้างลูกขึ้นมาแล้วก็ดูแลลูกให้ดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อเรา เกิดมาเป็นเด็ก สิ่งที่เราได้ทำไว้อย่างนั้น ก็คือจะต้องมีพ่อแม่ดูแลให้เรา ดูแลเราให้ดีไง ดังนั้นไอ้การที่เราสร้างสิ่งทั้งหลายขึ้นมาเพื่อตัวเราจ้ะ แล้วเราไม่ดูแลลูกให้ดีดิ สิ่งที่เกิดขึ้นพอเราเป็นเด็กก็จะมีพ่อแม่ที่ ไม่ดูแลเราอ่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราปฏิบัติ ขึ้นมากับสิ่งที่เราสร้างเนี่ยก็เพื่อตัวเรา เราเป็นพระผู้สร้าง ซึ่งเป็นเครื่องจักรเป็นพลังงาน แล้วเราก็สร้างท่อธารบุญ ท่อธารบุญเขาเป็นธาตุจ้ะ เขาเป็นท่อเฉยๆไง เหมือนกับว่าเราเป็นน้ำอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไป เราเป็นน้ำ แล้วเราก็เลยสร้าง ลำธารขึ้นมาจ้ะ หรือสร้างท่อน้ำขึ้นมา เพื่อเราจะได้เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ นั้นเราก็ต้องดูแลท่อนะนี้ให้ดีถ้าไม่ดูให้ดีมันก็ไม่มี เส้นทางที่จะไปเนี่ย เราเป็นพระผู้สร้างแล้วเราก็สร้างท่อ ธารบุญขึ้นมาจ้ะ เราทำไมเราต้องสร้างขึ้นมาก็เพื่อเราจะเดินทางไปเอาวัตถุดิบใหม่ๆจ้ะ ก็คือเดินทางไปหาธรรมที่ไม่ใช่บุญนั่นแหละ เพื่อจะให้เขามาเป็น เราอ่ะมาเป็นพระผู้สร้าง มาเป็นส่วนประกอบมาเป็น ตัวเราอย่างเงี้ยตัวเราก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ดังนั้น เราเป็นพระผู้สร้างมีหน้าที่ สร้างท่อธารบุญ มีหน้าที่ดูแลท่อธารบุญ เป็นผู้เลี้ยงผู้สาให้กับท่อธารบุญ เพื่อให้ท่อธารบุญนั้นทำงานให้เราแค่นั้นเอง แล้วเราก็รู้ว่า
อืม
ท่อธารบุญเนี่ยเขามีอะไรบ้างที่กระทำกับเขา หรือจะมีพระผู้สร้างฝ่ายบาปจะเอาท่อธารบุญนั้นไปใช้ละ ซึ่งเราไม่ให้อยู่แล้ว นี่ฮะง่ายๆจริงแล้ววันนี้ง่ายวันนี้ถือว่าง่าย ง่ายที่สุดเท่าที่มีมาเลยนะ วันนี้ใหม่สุดเลยอะ เท่าที่มีมาเลยอะคือเราจะได้ ค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆอะ ได้อะไรที่ งานของการ เป็นที่ทำของบุญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ขึ้นนะฮะ พระผู้สร้างก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ วันนี้เอาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยจ้ะ